ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในแวดลงทุนนะครับ ก็เพจเรา channel เรานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ทุกท่านที่ติดตามเนี่ยสามารถที่จะ มีอิสรภาพทางการเงินก่อนปี 2030 นะครับ ก็ผม ก็ได้เริ่มต้นลงทุนปี 2010 นะครับ แล้วก็ 2020 ก็ได้ออกมาเป็น full time นะครับ ก็คือประมาณสัก 10 ปีเนาะแบบนับกันคร่าวๆนะครับ ทีเนี้ยช่วงปี 2020 มันก็เกิดวิกฤตอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือวิกฤต ตัว โควิดนะครับ ทีเนี้ย มันก็มีหุ้นที่หล่นลงมาเยอะนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ก็ถึงปี 2030 เนี่ย ก็อยากให้ท่านที่ติดตามเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้นะครับ อาจจะมีอิสรภาพทางการเงิน หรือว่าอาจจะไม่ถึงขั้นมีอิสรภาพทางการเงิน แต่ว่าสามารถที่จะมี ชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นนะครับ ด้วยการลงทุนนะครับ ก็เพจเราก็มีคนติดตามอยู่ประมาณสัก 191 ท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ทุกการติดตามนะครับ ก็พอดีวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องกลุ่มแบงค์นะครับหุ้นกลุ่มแบงค์นะครับ ก็ผมก็พูดจากบทวิเคราะห์นะครับ ก็คือไม่ใช่เป็นความคิดเห็น ของในแวดลงทุนนะครับ ต้องชี้แจงไว้ก่อนเป็นความคิดเห็นของทางบทวิเคราะห์ยูต้านะครับ ผมเห็นดูแล้ว น่าสนใจก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงของ SCB ใช่ไหมครับ ที่เปลี่ยนเป็นจากเป็นยานแม่แล้วกันนะ เราพูดเป็นภาษาชาวบ้าน นะครับ เปลี่ยนมาเป็นยานแม่นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือ ถ้าโดย sector แบงก์ sector ภาพรวมนะครับ ก็เขาบอกว่าสินเชื่อเดือนสิงหาคมเนี่ยปรับขึ้นนะครับ ก็คือมี loan growth นั่นแหละนะ 0.6% นะครับ ถ้าเทียบเดือนต่อเดือนนะครับ แล้วก็ความต้องการสินเชื่อบ้านปรับขึ้นต่อเนื่องนะครับ พวก project finance ธุรกิจขนาดใหญ่ก็เร่งตัวขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าตรงนี้เป็นสัญญาณว่าอาจจะ เกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับอสังหานะครับ แต่ว่าเขาก็คาดว่ากำไรกลุ่มจะชะลอลงใน Q3 นะครับ อันนี้เป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับ ส่วน Industrial Outlook เนี่ยเขาก็บอกว่า เขาคงน้ำหนักการลงทุนหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับ มากกว่าตลาดนะ เนี่ยตรงนี้นะ Industrial Outlook เขาก็จะแบ่งเป็น3 section recommend ว่า recommend หุ้นอะไรนี่ผมไม่พูดแล้วกันเนาะ มีอะไรใหม่บ้าง แล้วก็ Industrial Outlook เป็นยังไงนะครับ ก็คือถ้าเราเจอบทวิเคราะห์เนี่ย การอ่านก็อ่านแบบเนี้ยนะ อันนี้จะเป็นบทวิเคราะห์เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ ทีนี้มาดูว่าเขาก็บอกว่าโดยภาพรวมเขาบอก ตัว Bank Sector นะครับ ก็คือแบงก์ใหญ่สินเชื่อยังโตได้นะครับ ถึงแม้มีล็อกดาวน์นะ ก็อย่างที่เขาไฮไลท์ไว้เลยนะว่ามันปรับขึ้นนะครับ 0.6% นะครับ ก็มีทั้งตัว Project Finance แล้วก็สินเชื่อบ้านนะครับ ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ถ้าผมอ่านเจอบทวิเคราะห์แบบนี้ผมก็จะรู้สึกว่าเริ่มมองเห็นแสงสว่างแล้วนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่ายังเป็นวิกฤตอยู่อะไรอยู่ อันนี้แล้วแต่มุมมองนะ เราก็ ไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่มุมมองส่วนตัวผมคิดว่า มันเริ่มจะดีขึ้นนะครับบางคนบอกน้ำจะท่วมไหมนะประเด็นมีประเด็นนะ หรือว่า China Evergrande นะครับการที่จะลดเฟดลด QE อะไรเงี้ยพวกนี้ผมก็ได้พูดไปแล้วในคลิปที่ผ่านๆมานะถ้าใคร อยากจะติดตามก็ลองดูย้อนไปนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมผมเชื่อว่าไม่ท่วมนะครับเพราะว่ามันท่วมแต่ว่ามันก็เป็นน้ำขังอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็มีผู้เดือดร้อนมีจริงนะครับไม่ได้ไม่มีจริงเพียงแต่ว่ามันคงไม่ถึงขนาดน้ำท่วมใหญ่ที่เราผ่านมานะปี54ใช่ไหมนะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อ นะครับเขาก็บอกเหตุผลว่าสินเชื่อรวมของอุตสาหกรรมมาปรับตัวขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเจอโควิดนะนี่ถ้าไม่เจอโควิดก็อาจจะดีกว่านี้นะครับเพราะว่ากลุ่มลูกหนี้รายย่อยแล้วก็กลุ่ม SME นะครับ ก็คือก็ยังเติบโตได้ดีนะครับยังเติบโตได้ดี ก็เท่าที่ผมรู้จักคือผมรู้จักพี่รุ่นพี่ที่เขาเป็นทำงานเกี่ยวกับแบงก์นะครับเขาก็บอกว่ามันก็ ธนาคารเหมือนเขารู้ตัวล่วงหน้าว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวถ้าปล่อยไปจะเป็น NPL นะเขาก็จัดการไปก่อนนะก็ถือว่า action ไปก่อนล่วงหน้านะครับ อันต่อมาก็คือสินเชื่อในกลุ่มธนาคารเนี่ย ขนาดใหญ่โต 0.7% นะ อันนี้ภาพรวมโต 0.6 แต่ขนาดใหญ่นี่โต 0.7 นะครับ ก็ถือว่า โอเคนะโอเคขึ้นนะครับแต่ว่าเป็น โตในเน้นกลุ่มธนาคารที่ว่าเน้นกลุ่มลูกค้ารายย่อยเป็นหลักนะครับ แต่ว่าพอร์ตสินเชื่อโดยรวมลดลง 0.3% นะครับก็อาจจะมีการ cut off อะไรไปบ้างหรือเปล่ารายละเอียดผมไม่ทราบนะครับ อันดับต่อมา ประเด็นที่3ก็คือ ธนาคารที่มีสินเชื่อเติบโตดีในปีในเดือนสิงหาคมก็คือ SCB นะ <laughs> ยานแม่ของเรานั่นเองนะ โต 0.9% month on month นะครับแล้วก็ 5.7% เลยนะ year on year นะ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น Project Finance ที่เขาบอกกับสินเชื่อบ้าน นี่นะครับ เชื่อบ้านนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีแจกแจงว่าของ Tisco เป็นยังไง TTB เป็นยังไงเราไปอ่านรายละเอียดแล้วกันเนาะนะครับลองอ่านรายละเอียดดู แต่เขาก็บอกว่า Q3 เนี่ยคาดว่าจะกำไรชะลอตัวลงนะครับ Asset Yield ต่ำลงแต่ว่าจะกลับมาฟื้นตัวใน Q4 นะ นี่ไม่ใช่ความเห็นผมนะครับเป็นความเห็นของหยวนต้านะครับ ก็เขาก็บอกว่าคงน้ำหนักการลงทุนนั่นแหละนะแนะนำหุ้นก็แนะนำตัวนี้ไป นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น Project Finance กับสินเชื่อบ้านที่ดีขึ้นส่วน NPL นะ ก็คือตัวเลข NPL ก็จะปรับเพิ่มขึ้นแหละนะคงไม่ใช่หายไปเพียงแต่ว่ามันค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่ผมบอกว่าธนาคารเขาก็จะ Action Plan ไปล่วงหน้านะครับเขาบอกว่ากลุ่มธนาคารปี 64 อันนี้น่าสนใจนะครับ มีกำไรรวมสัก รออ่ะทุกโทษทีแสน <laughs> แสนสี่หมื่นสามพันกว่าล้านนะ โตไป 27% year on year ก็เรียกว่าเป็นภาพฟื้นตัวนะครับ เขาก็ให้ดูนี่เขาก็ดูเลยนะว่า SCB เขาแนะนำยังไง Target Price มีเท่าไหร่นะ ผมไม่พูดแล้วกันเนาะ KBank นะครับ KTB BBL TTB Tisco อันนี้ก็ตารางเขาก็จะครบเลยนะครับ ครบเลยนะครับ ก็ Core Profit จะเป็นยังไงนี่เขาก็จะมี forecast ไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ถึงปี 2021 กับปี 2022 นะครับ Core Profit Growth นะก็ดูดีนะเป็น 2 digit นะมี TTB ที่อาจจะเป็น digit เดียวนะแต่ว่าปี 2022 ก็กลับมาเป็น 2 digit นะครับ แล้วก็ Tisco นะครับ ก็ดูจะเป็น digit เดียวนะ KKP นะครับ Dividend นะ Dividend ของกลุ่มแบงค์เนี่ยก็เป็นอะไรที่ผมสนใจนะครับ เพราะว่าดูแล้วดูสินะครับ ก็ยังดูดีนะครับ 3% up แล้วกันเนาะถึง 7 สูงสุดก็ 7.4%นะครับ 7.6 โทษที 7.6 นะครับ ลองดูนะครับ ผมรู้สึกกลุ่มแบงก์ valuation มันยังไม่แพงมากนะ แต่ละตัวดูน่าสนใจนะครับ แต่ก็การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะ ก็คือขึ้นอยู่กับตัวท่านนะครับ Loan growth นะครับ นี่เขาก็จะแจกแจงเลยว่า loan growth เนี่ย แต่ละแบงก์เป็นยังไงนะมี K-Bank ที่อาจจะ loan growth ติดลบนะครับ แต่ว่า year on year ก็โตนะครับ ถ้าดู month on month นะ อันนี้ month on month นะครับ อันนี้ year on year year to date นะครับ ก็โดยภาพรวมก็ส่วนใหญ่ก็ดูดีนะครับ ทั้ง sector เนี่ย loan growth ก็ถ้า month on month ก็โต 0.6 อย่างที่เขาว่านะครับ year on year ก็คือโต 6.4 นะครับ ภาพรวมสรุปอย่างนี้ว่ามันดู cover นะครับฟื้นตัวนะครับ recover deposit growth นะก็คือดอกเบี้ยนะครับ ก็ดูตามตารางกันแล้วกันเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของกลุ่มแบงค์นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบให้ผมทำคลิปสไตล์นี้ก็กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์มานะครับ ผมก็จะถ้ามี sector อย่างเงี้ย บทวิเคราะห์ราย sector แบบเนี้ย มันจะทำให้เราเห็นภาพรวมของการลงทุนแล้ว ส่วนเรื่องการลงทุนหุ้นรายตัวก็คือเป็นหน้าที่เรานะว่าเราต้องทำอะไรยังไง ถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไงเนี่ยถามคุณคนนี้ได้เลยนะ <laughs> นะครับเขามีเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะ มีอีเมลด้วย ID Line ก็มีด้วยนะ ID Line ก็มีนะ ติดตรงไหนยังไงลองถามเขาเลยโดยตรงนะครับ เพราะว่าเขาเป็นผู้ออกบทวิเคราะห์นะครับของทางบล.หยวนต้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ก็ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับแว่นลงทุนท่านนี้สวัสดีครับ